สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบอีกแล้วทุกคน วันนี้เราจะมาทดลองปลูกต้นไม้ อันดับแรกก็จะมีช้อนเอาไว้พรวนดินนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ ไปเก็บมาจากบ้าน แล้วก็ดินนะคะ ที่แบบ ดูกล้องนะ มันจะมีแบบหินเล็กๆ มีอะไรเล็กๆ เต็มไปหมดเลยนะคะ เป็นปุ๋ยเนาะ แล้วก็ตักลงไปเลยเนาะ ชึบ อันนี้เอาไว้พรวนดินเนาะ แล้วก็มีน้ำเอาไว้รดน้ำด้วยเนาะ รดเช้าเย็นเช้าเย็น เดี๋ยวเราจะบอกวิธีการว่าเราทำยังไงบ้างนะ ก่อนอื่นเราก็ปลูก ขุดหลุมก่อน ขุดหลุม ขุดหลุม แล้วก็ปลูกไปเลยจ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรอะ นาฬิกาปลุก <laughs> นาฬิกาปลุก ปลุกอะไรตอนนี้เรา โอเค ก็จะ โอ๊ย แป๊บนึงที ฝังดีๆ คลิปก็ประมาณนี้นะ แล้วก็รดน้ำพรวนดินนะ โอเค น้ำแป๊บ น้ำรด โอ้ย รดน้ำให้มันชุ่มๆ นะ ชุ่ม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  แล้วก็รอกว่ามันจะโต โอเค รอค่ะ กว่ามันจะโตก็หลายวันเลย ก็รอ ทุกคนลืมบอกไปตอนถ่ายเมื่อกี้เป็นตอนเช้านะคะ และตอนนี้ก็ไม่ใช่เมื่อกี้นะ วันที่ 2-3 วันที่แล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้ อ่ะฮะ ก็รดน้ำพรวนดินเดี๋ยวเราจะบอกนะว่าทำอะไรบ้าง ก็คือเราก็จะทำ ตอนเช้าเราตื่นมาแล้วก็เอาออกมาสังเคราะห์แสง แล้วก็รดน้ำพรวนดิน ตอนเอาไว้ครึ่งวัน แล้วก็พอเที่ยง 30 แล้วก็เอาตัวนี้ไปเข้าไปในบ้านแล้วก็เปิดพัดลมใส่ แล้วก็รดน้ำพรวนดิน <laughs> พรวนดินก่อน แล้วค่อยรดน้ำ อุ้ย วัวร้อง <laughs> วัวของตา แล้วก็ตอนกลางคืนก็พรวนดินแล้วก็รดน้ำ แล้วก็เอาโฟมหรือถุงพลาสติกหรืออะไรก็ได้มาคลุม ไม่ให้อากาศมันเข้าไป แล้วก็ไม่ให้น้ำเข้าไป เอ้ย ให้อากาศมันเข้าไปนิดนึงนะ แล้วก็ทำให้แสงเข้าไปด้วย แล้วตอนเช้าก็ออกมาสังเคราะห์แสงแค่นี้ ก็จะได้ อุ้ย รู้สึกมันจะเอียงๆ นะ มันไม่ได้แล้วอะ เดี๋ยว โอเค อีบัวเอ๋ย ไป เดี๋ยวเราจบเพียงเท่านี้นะคะ พรวนดินแป๊บ เดี๋ยวเราจะพรวนดินก่อนนะ เดี๋ยวเราเอาดินข้างล่างขึ้นมาข้างบนก่อนนะ เรายังไม่พรวนจริงจัง โอ้ย มีจิ โอ้ย ตัดไปก่อนนะ รอเสียงพวกนี้เงียบไปก่อนนะ เสียงวัว เสียงหมา เสียงเด็ก โอเค บ้านเราไม่มีเด็ก บ้านอื่น เฮ้ อ่ะ ทุกคนก็มาละ เมื่อกี้เอาดอกมาใส่อีก โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ บาย ปิดก่อน แฮ่